Envato. Envato. Envato.
สวัสดีครับ ผมมิสเตอร์ไอที กศน.อำเภอเมืองพะเยา ขอทำหน้าที่รายงานผลการปฏิบัติงาน ประจำเดือนมีนาคมถึงเมษายน จะมีอะไรบ้างนั้นเชิญรับชมได้เลยครับ กศน.อำเภอเมืองพะเยา ดำเนินการสอบวัดประเมินผล ภาคเรียนที่ สองทับสองห้าห้าเจ็ด เมื่อวันที่ เจ็ดถึงแปด มีนาคม สองห้าห้าแปด กศน.อำเภอเมืองพะเยา ดำเนินการสอบวัดประเมินผลสัมฤทธิ์ปลายภาคเรียนที่ สอง ปีการศึกษา สองห้าห้าเจ็ด ณ สนามสอบโรงเรียนเทศบาล หก โรงเรียนพะเยาประสาทวิทย์ และโรงเรียนฟากวานวิทยาคม รับโล่เกียรติคุณด้านส่งเสริมนวัตกรรมและเทคโนโลยีเพื่อการศึกษาดีเด่นระดับประเทศ เมื่อวันที่ สี่ มีนาคม สองห้าห้าแปด นายอดิศร คุยคำ ผอ.กศน.อำเภอเมืองพะเยา เข้ารับโล่เกียรติคุณ รางวัลชนะเลิศอันดับหนึ่งระดับประเทศ ประเภทผู้อำนวยการกศน.ขนาดใหญ่พิเศษ ด้านส่งเสริมนวัตกรรมและเทคโนโลยีเพื่อการศึกษาดีเด่นระดับประเทศ กศน.อำเภอเมืองพะเยา ร่วมจัดกิจกรรมการประกวดโครงการค่านิยม สิบสอง ประการ เมื่อวันที่ เก้า มีนาคม สองห้าห้าแปด กศน.อำเภอเมืองพะเยา ร่วมจัดกิจกรรมประกวดโครงการค่านิยม สิบสอง ประการ เพื่อให้นักศึกษาประชาชนมีความรู้ความเข้าใจและสามารถปฏิบัติตนตามค่านิยมหลักของคนไทย สิบสอง ประการได้อย่างถูกต้องและเหมาะสม โดยเปิดโอกาสให้นักศึกษากศน.และประชาชนเข้ามามีส่วนร่วมในการนำเสนอความคิดผ่านผลงานในรูปแบบต่างๆ ได้แก่ การประกวดเรียงความ การประกวดการพูด ทอล์กโชว์ การประกวดคลิปวิดีโอ และการร้องเพลง อันเป็นการสะท้อนความรู้ความเข้าใจที่ได้จากการปลูกฝังค่านิยม สิบสอง ประการ กศน.อำเภอเมืองพะเยา จัดกิจกรรมส่งเสริมรักการอ่าน กศน.อำเภอเมืองพะเยา เทิดไท้องค์เจ้าฟ้านักการอ่าน เมื่อวันที่ สอง เมษายน สองห้าห้าแปด กศน.อำเภอเมืองพะเยา จัดกิจกรรมส่งเสริมรักการอ่าน กศน.อำเภอเมืองพะเยา เทิดไท้องค์เจ้าฟ้านักการอ่าน โดยมีนางพันนีใหม่ประสิทธิกุล รองผู้อำนวยการสำนักงาน กศน.จังหวัดพะเยา เป็นประธานเปิดโครงการ และถวายราชสดุดีเฉลิมพระเกียรติ เนื่องในโอกาสฉลองพระชนมายุ ห้ารอบ หกสิบ พรรษา ณ อาคารพบกลุ่ม กศน.อำเภอเมืองพะเยา ในโครงการดังกล่าวยังมีการประกวดแข่งขันมากมาย อาทิเช่น การอ่านร้อยแก้วร้อยกรอง การคัดไทย และการแข่งขันส้มตำลีลา กศน.อำเภอเมืองพะเยาเข้าร่วมกิจกรรมรดน้ำดำหัวเนื่องในวันสงกรานต์ เมื่อวันที่ สิบเจ็ด เมษายน สองห้าห้าแปด นายอดิศร คุยคำ ผอ.กศน.อำเภอเมืองพะเยา นำคณะครูและบุคลากร กศน.อำเภอเมืองพะเยา เข้าร่วมกิจกรรมรดน้ำดำหัวผู้บริหารและข้าราชการลูกจ้างประจำที่ได้เกษียณอายุราชการ เนื่องในวันสงกรานต์หรือวันปีใหม่เมืองของชาวล้านนา ประจำปี สองห้าห้าแปด เพื่อรดน้ำดำหัวขอพรและขอขมาลาโทษตามประเพณีอันดีงามของชาวเหนือ เพื่อเป็นการแสดงความรักความเคารพต่อผู้บริหารและข้าราชการลูกจ้างประจำที่ได้เกษียณอายุราชการ และเป็นการขอพรเพื่อความเป็นสิริมงคลแก่ชีวิตสร้างขวัญและกำลังใจในการทำงาน และยังเป็นการอนุรักษ์ประเพณีและวัฒนธรรมของไทยให้มั่นคงสืบต่อไป